สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ เออสวัสดีค่ะก่อนอ่ะน้องเบียร์ทุจ้าก่อน มีอะไรมาแจกเขาวันนี้
Sinapen, sinapen,
ซินมาร์ติน no ไม่ใช่ซินมาร์ตินบิเดียกำลังฟังอยู่ค่ะว่าบิเดียเขาร้องเพลงอะไร นี่ค่ะก็ใกล้จะถึงเทศกาลวันอะไรนะ ไออีสเตอร์ค่ะเออที่เนเธอร์แลนด์เขาเรียกว่า Paasdagen ค่ะ นี่ป๊าป๊าโรเบิร์ตซื้อตะกร้าให้น้องบิเดียค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะถุงเบ้อเร่อเลยเออใช่ไหมคะ เออสวัสดีค่ะทำยังไงทุกจ้าหรือยังได้กินช็อกโกแลตไม่สนใจเลยค่ะ <laughs> วันนี้เราก็ไม่ได้มาทำกับข้าวหรอกค่ะ แต่ว่าเราจะ <laughs> นี่ค่ะกล่องของขวัญเราจะไปกินงานวันเกิดเพื่อนค่ะเนาะก็เดี๋ยวกิ๊บก็จะไปวันเกิดพี่สอนค่ะ พี่สอนก็เป็นเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันค่ะ แล้วก็เลยพากันห่อของขวัญนี่แหละค่ะเออไปให้พี่สอนกับแฮงค์ค่ะ ก็เกิดพร้อมกันไล่เลี่ยกันค่ะไล่เลี่ยกันก็เลยจัดเขาก็เลยจัดงานวันเกิดค่ะ ก็เชิญไปค่ะเนาะ เออนี่แหละค่ะแล้วก็ห่อของขวัญเรียบร้อยค่ะเอาบิเดีย เดี๋ยวเราจะของขวัญขึ้นรถค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะใส่ของขวัญเอาของขวัญใส่รถ buggy ไปเดินไปค่ะ ประมาณ 15 นาทีก็ถึงค่ะ เราก็มีของขวัญมีการ์ดค่ะอวยพรค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะ ข้างในก็จะมี ไอของขวัญเล็กๆน้อยๆค่ะเนาะมีตังค่ะมีตังเออเท่าไหร่นั้นก็แล้วแต่ค่ะ ยิ่งอายุเยอะยิ่งใส่เยอะค่ะ <laughs> ก็ใครไปเซอร์ไพรส์กันค่ะ เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรค่ะเนาะเพื่อนกันค่ะ มีอะไรก็ให้กันไปช่วงนี่แหละค่ะ เป็นวันเกิดนะคะ นี่ค่ะ เราพากันเดินออกมาข้างนอกแล้วค่ะ นี่ค่ะเห็นดอกซากุระค่ะ สวยงามมากเลย ทุกปีก็จะออกดอกสวยงามค่ะช่วงต้นปีค่ะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปชมดอกไม้ก่อนค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอน4โมงเย็นค่ะ ก็กิฟก็มีนัดกับพี่สอน5โมงเย็นค่ะ วันนี้ฝนก็ตกทั้งวันจากวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ที่ 30 นี่แหละค่ะ 30 นี่ค่ะ ดอกซากุระสวยๆค่ะ เฮ้ย Schat even de sakura kijken รีบไปไหน <laughs> ดูดอกไม้ก่อนค่ะสวยๆค่ะนี่ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย ถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนชมก่อนค่ะ นี่แต่มันไม่มีแดดค่ะ มันแดดไม่ออกค่ะ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เช้ามาก็ตกฝนก็ตกปรอยๆค่ะ ก็ตกทั้งวันค่ะ Wat zei je?
Sneeuw.
Sneeuw <laughs> โรเบิร์ตบอกเออหิมะตกค่ะอุ้ยสวยเนาะ นี่ค่ะ ยิ่งดูใกล้ๆก็ยิ่งสวยค่ะ เสียดายไม่มีแดดค่ะ
Is het dicht?
Jammer ไอ geen de zon โน่นค่ะต้นหนึ่ง เออป้าปาสวัสดีครับหน่อย
Oh, ja. สวัสดีครับ
ไปไปรีบไป เบียร์จะหมดก่อนนะ Bier is op straks snel lopen นี่นะคะบรรยากาศแถวบ้านค่ะ นี่ค่ะ ดูหลังคาบ้านเขียวเต็มเลยค่ะนี่เขียวเต็มเลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะหน้าหนาวค่ะ ไม่มีแดดจ้ะถ้ามีแดดก็ไม่ เขียว
Nieuwe wielen, cross.
เอ้า
Van de bladeren.
<laughs> ล้อรถมีแต่ดอกไม้ค่ะ ไปเดินไปค่ะ เราก็จะเดินไปนี่แหละค่ะ เดินลัดไปค่ะ
Hallo? Alles goed?
เป็นยังไงบีเดีย
Kiekeboe. Wat doen we dit?
ฝนตก <laughs> เอาปิดปิดปิดไป Let's go หัวข้านเดี๋ยวเบียร์จะหมดนะ นี่แหละค่ะเนาะบรรยากาศค่ะ ตอน4:30แล้วค่ะนี่ เดินออกมาน่าจะ4:30แล้วล่ะจ้ะแป๊บเดียว อันนี้ก็เป็นโรงเรียนค่ะนี่ที่มีธงอยู่ตรงนี้ค่ะกิฟว่าจะย้ายน้องบีเดียมาโรงเรียนนี้อยู่ค่ะ ขึ้นอนุบาลหนึ่งก่อน อนุบาลหนึ่งเดี๋ยวปีหน้านี่แหละค่ะ อนุบาลหนึ่งเห็นเพื่อนที่ทำงานบอกว่าดีค่ะ แล้วก็เป็นโรงเรียนที่เน้นกับศาสนาคริสต์ด้วยค่ะ นี่คนดัตช์90%ค่ะเนเธอร์แลนด์ก็ 90%นี่คือไม่มีศาสนาเลยนะคะ ไม่นับถือศาสนาเลย ไม่มีศาสนาค่ะ เขาอิสระมากค่ะ ในเรื่องของศาสนาค่ะ แต่ว่าโรงเรียนนี้เขาก็จะแบบสอนค่ะ เพื่อนที่ทำงานก็บอกว่าเขาจะสอนเรื่องศาสนาแล้วก็ให้เด็กรู้เรื่องศาสนาอะไรเงี้ยค่ะเนาะน้องบีเดียเขาก็นับถือศาสนาคริสต์ค่ะ เหมือนป๊าป๊าโรเบิร์ตค่ะนี่ โรงเรียนนี้ก็เดินมาแป๊บเดียวค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านกิฟนี่แหละค่ะ โอ้เดี๋ยวเดินไปอีกก่อนค่ะนู่นโอ้เห็นดอกซากุระจ้ะมันทุกปีค่ะก็จะมีทุกปีค่ะ ช่วงนี้ค่ะเนาะตรงมีสองที่นี่แหละค่ะ ตรงโน้นที่กิฟถ่ายให้ทุกคนดูเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะสวนหน้าบ้านเขาก็เริ่มไอ้นี่แล้วค่ะ เตรียมดอกไม้ทำความสะอาดสวนค่ะนี่ก็เป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ ก็มีแต่ทาวน์เฮาส์ค่ะแถวที่กิฟอยู่ค่ะเนาะนี่ค่ะ น่ารักตุมุติมิอยู่จ้ะโรเบิร์ตเดี๋ยวดูดอกไม้ก่อนเดี๋ยวกลัวแต่เบียร์หมดจ้ะโรเบิร์ต <laughs> กลัวไม่ทันเพื่อน เออโอ้อ๋อนี่ค่ะกำลังออกดอกค่ะ เอาฝนก็มาตกใส่น่าเสียดายค่ะนี่ ฝนตกใส่ดอกซากุระเนาะนี่แหละค่ะหอมหอมจ้ะ Raucht zo lekker, schat. Ja. นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบนึงก่อนค่ะโน่นละค่ะก็มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ต้นจ้ะ มีสี่ต้นค่ะ แล้วก็ไอ้ข้างล่างนี่ ดอกอะไรไม่รู้ Weet je what is the naam van deze bloemen? นี่ค่ะ ดอกสีม่วงนี่ค่ะกิ๊บไม่รู้จักชื่อค่ะ ฮะ Blauwtjes.
Lijkt wel op Catenacularis.
ไม่รู้จักชื่อจะโรเบิร์ต <laughs> ฉันไม่แน่ใจเขาบอก <laughs> เอาไม่แน่ใจก็ไป
Kennen ze in Thailand ook niet?
Deze?
Nee.
Nee, in Thailand niet. นี่ที่ประเทศไทยไม่มีค่ะ บิเดียเห็นดอกซากุระไหม Heb je gezien?
Japanse sierkers.
Japan?
Japanse sierkers, die boom.
ออกหมด
ซากุระ
Sakura.
เลยค่ะ
อะไรคะ Mooi ค่ะบิเดียบอกสวยค่ะ ใช่ไหม
ออกหมดเลยค่ะ
อะไรคะ
ออกหมดเลยค่ะ
อะไรออกหมด <laughs> ดอกร่วงหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะเนาะบรรยากาศสวยๆค่ะ ตอน4 โมงเย็นค่ะ4 โมง5 โมงเย็นค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์ไป let's go ค่ะ เราจะไปหาซื้อดอกไม้สวยๆด้วยค่ะ ไปให้พี่เกสรค่ะ กับแฮงค์ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปนี่แหละค่ะ ไปไอ้นี่ค่ะ ไปร้านไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนค่ะ นี่ค่ะร้านอัลเบิร์ตไฮเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้ข้างในร้านก่อนค่ะเดี๋ยวกิ๊บจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศในซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนค่ะว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นร้านขายปลาค่ะ อร่อยมาก Even bloemen pakken เออ kopen นี่ค่ะ ร้านอัลเบิร์ตไฮนี่ภายในร้านค่ะ มีค่ะของขายทุกอย่างมีผักมีของใช้มีครีมมีโลชั่นอะไรทุกอย่างค่ะเนาะขายอ้ายดอกไม้จ้ะดอกไม้จะหมดแล้ว นี่ค่ะกิบได้ดอกไม้สวยๆไปให้พี่สอนค่ะ เดี๋ยวให้น้องบีเดียวให้ป้าเกสรจ้ะนี่ช่อเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินเนี่ยค่ะ ทะลุจากอัลเบิร์ตไฮไปตรงนี้ค่ะเพราะว่าเดินทะลุกันได้ค่ะมาฝั่งนี้ โอเค <laughs> นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะเนาะฝั่งบ้านพี่สอนค่ะ อันนี้ แถวนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ We gaan naar
Die kant op.
Ja, deze kant op ฮะ
Naar de potmandje.
เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ค่ะ นี่ แถวนี้ก็จะเป็นบ้านหมอนะคะ เป็นบ้านไอเขาเรียกว่า huisarts ค่ะ ของพวกกิฟค่ะ เป็นหมอประจำตัวค่ะ ถ้าเรามาหาหมอ เราก็ต้องมานี่แหละค่ะ แถวนี้ค่ะเดี๋ยวกิฟจะถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ พอเราเดินข้ามมาแล้วก็เห็นแล้วก็จะถ่ายให้ทุกคนดูค่ะเนาะเวลาไม่สบายค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์ก็ต้องนัดค่ะ นัดหมอโทรมานัดก่อนค่ะ จะมาเลยไม่ได้ค่ะ นอกจากจะป่วยฉุกเฉินค่ะ ป่วยฉุกเฉินก็จะต้องโทร 112 ค่ะ หรือที่เนเธอร์แลนด์เรียกว่า 112 ค่ะ อันนั้นคือฉุกเฉินแบบไอ้ป่วยหนักค่ะ ก็ต้องโทรให้รถโรงพยาบาลมารับที่บ้านเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่ป่วยหนักค่ะ เราต้องมาหาหมอบ้านก่อนค่ะ อย่างป่วยเป็นหวัดเป็นไข้ปกติธรรมดาเนี่ยค่ะ เราต้องมาหาหมอบ้านก่อนค่ะ แล้วก็หมอบ้านถึงจะตรวจวินิจฉัยค่ะ ถึงจะส่งเราไปที่โรงพยาบาลค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตึกนี้ค่ะ อันนี้เป็นหมอบ้านของพวกกิฟค่ะนี่ ถ้าเราไม่สบายเราก็จะมาหาหมอที่นี่ก่อนค่ะ หมอก็จะตรวจว่าเป็นอะไรวินิจฉัยเสร็จแล้วก็ถ้าหนักก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลค่ะถ้าเราไม่นัดหมอนะคะเขาก็จะไม่ตรวจให้เลยค่ะเพราะว่าครั้งหนึ่งกิ๊บเคยมาค่ะพาน้องบีเดีย มาตรวจนี่นะคะเป็นไข้มาตรวจปอดจ้ะ ก็กิ๊บก็หายใจไม่ค่อยสะดวกค่ะก็เลยบอกคุณหมอว่าคุณหมอช่วยตรวจ ปอดให้หน่อยค่ะเพราะว่ารู้สึกหายใจไม่ค่อยออกค่ะคุณหมอบอกว่าไม่ได้ค่ะต้องนัดก่อนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกค่ะกิ๊บก็ต้องได้นัดค่ะนัดแล้วก็พรุ่งนี้ไปใหม่ค่ะหมอไม่ตรวจให้เลยค่ะ ถ้าไม่นัดนี่คือเขาจะไม่ตรวจให้เลยค่ะ นอกจากป่วยฉุกเฉินเราก็ต้องโทรไปโรงพยาบาลเองค่ะ 112 ค่ะ112ค่ะเบอร์ของโรงพยาบาลเบอร์ฉุกเฉินที่เนเธอร์แลนด์ค่ะถ้าเรามองไปตรงโน้นก็จะเห็นตึกดำๆค่ะตรงโน้นสูงๆค่ะมีตึกเดียวค่ะของเมืองเรียววาเดนค่ะในเมืองมันก็ไม่ค่อยใหญ่ค่ะเนาะก็มีประชากรทั้งหมดก็100,000 คนค่ะ นี่ค่ะตรงถ้าเราไปตลาดนัดก็ไปตรงโน้นแหละค่ะ บ้านพี่สอนก็มาทางนี้จ้ะทีนี้ <laughs> นี่ค่ะแล้วก็เดินเล่นออกกำลังกายมาค่ะบรรยากาศก็ ไม่หนาวค่ะวันนี้ก็10 องศาค่ะ10 องศาแต่ว่ามันมีฝนจ้ะฝนตกปรอยๆค่ะ ยังไม่ถึงบ้านพี่สอนหรอกค่ะก็เดินแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยแหละค่ะชมบรรยากาศค่ะเนาะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนชมตอนเย็นก่อนค่ะว่าเป็นยังไงค่ะที่เนเธอร์แลนด์ นี่แหละค่ะคนก็ปั่นจักรยานดันลมค่ะตอนนี้ <laughs> มีลมอยู่ค่ะ ถ้าปั่นจักรยานดันลมนี่โอ้โหเหนื่อยมากค่ะเหนื่อยจริงๆ แต่ถ้าลมอยู่ข้างหลังเรานี่ก็สบายหน่อยค่ะเดินข้ามสะพานไปก็ถึงแล้วค่ะใกล้ๆค่ะ นี่แหละค่ะก็อยากจะถ่ายสะพานให้ทุกคนดูจากกิฟ <laughs> เห็นมันสวยดีค่ะ โอ๊ยนี่มีแม่น้ำด้วยค่ะ นี่แหละค่ะก็คลองที่เราเห็นเมื่อกี้นี่แหละค่ะก็เป็นวิวตอนเย็นค่ะนี่สวยๆค่ะบรรยากาศสบายๆค่ะ ฮัลโหลพี่เดีย
Jij wil zwemmen?
โอ้ พี่เดียอยากว่ายน้ำเหรอคะโน่นละค่ะเรามองไปฝั่งนี้ก็จะเห็นโน่นละค่ะในเมืองค่ะตึกดำๆตรงโน้นค่ะนี่ค่ะเราเดินมาเจอนกพอดีค่ะนี่ค่ะ ไรเคอร์ค่ะโรเบิร์ตบอกเขากำลังรออันนี้ค่ะ
Hier? Daar.
รอปลาค่ะหาปลาอยู่ค่ะสวยมากเลยมีเดียเห็นหรือเปล่า
Nog. Hij staat heel stil. Hij
โอ้ยืนนิ่งมากเลยค่ะ
wil de vis vangen.
รอปลาค่ะ นี่ค่ะก็ ตึกนี้ค่ะนี่ ตึกนี้เป็นโรงเรียนค่ะโรเบิร์ตบอกนี่ค่ะ เราเดิ
Wateracademie.
นมาเจอพอดีค่ะเนาะเป็นโรงเรียนค่ะ ไม่รู้โรงเรียนมัธยมหรือประถมอะไรไม่รู้ค่ะออกแบบได้แบบแปลกมากค่ะนี่ เป็นไม้ค่ะเนาะ เดี๋ยวนกอุ้ยใกล้ ค่อยๆย่องไปเนาะดูค่ะดูเขาย่องไปใกล้ๆค่ะนี่ Heel rustig hoor อยากจะรู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าค่ะ เจอหรือเปล่าตาดีค่ะเนาะนก เดี๋ยวกิ๊บรอถ่ายให้ทุกคนดูก่อนค่ะว่าเขาจะได้ปลาหรือเปล่า รอนานไหมเนาะนี่เนาะ เนาะไปเดินไปเอา มีปลามาหรือเปล่าเนาะ โอ๊ย <laughs> โรเบิร์ตไปแล้วค่ะ เอารอไปก่อน แต่ถ้ารอนกได้ปลานี่คงจะนานค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ ยังไม่ถึงค่ะ ใกล้จะถึงแล้วล่ะค่ะ เราก็เดินเล่นมาเรื่อยๆค่ะเนาะ นี่ค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นบ้านพี่สอนค่ะ ก็จะเป็นบ้านในเมืองก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะเนาะ เป็นทาวน์เฮาส์เหมือนแถวบ้านกิฟค่ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นโอ้มีนี่ค่ะ รถไฟกำลังจะมาพอดีเลยบิเดีย เร็วๆบิเดียรอดูรถไฟบิเดียอยากดูรถไฟไหม อันนี้ <laughs> เดี๋ยว
Ik denk dat die uit Leeuwarden komt.
นี่นะคะเนาะแถว
Ja, zie, daar komt hij aan.
เอ้ามาแล้วมาแล้วรถไฟมาแล้วค่ะ
Video? Kijk maar.
เดี๋ยวรอบิเดียดูรถไฟก่อน นี่ค่ะ รถไฟมาแล้วปื๊ดปื๊ด เดี๋ยวพาทุกคนชมรถไฟก่อนค่ะ ไปเดินไปอีกแป๊บนึงก็ถึงบ้านพี่สอนแล้วค่ะ Gefeliciteerd.
Dankjewel.
Gefeliciteerd Henk.
Dankjewel.
<laughs> Goed zo. Allemaal paar Robert.
Handje geven.
Handje geven. Heel goed.
Mooi, heel koud.
เออ น้องวิดีโออันนี้ให้แล้ว ค่ะ
Henk jongen, van harte gefeliciteerd.
เอ
Dankjewel.
อ
Nog vele jaren.
Ja, nog 40, hè?
<laughs> Nog,
นก
Nog 40. Ja.
นกเฟียจัง เอ อ
Dan denk je, dat is een mooi groot cadeau.
Ja.
Maar die is voor Kees en deze is voor jou.
เออ dat is voor Kees นะ bloemen
Van de tegen. Ja. Van hem.
ดอกไม้ให้พี่สนแต่แฮงเอาไปค่ะ
Het was leuk. Ja, oké. Nou,
อ่ะ โอเค
<laughs>
we gaan naar binnen. นี่ค่ะพี่สอนเข้ามาแล้ว
Van harte gefeliciteerd.
เอ อจับมือป้าสอนก่อน
ขอบคุณนะคะ Dankjewel ยังลูก Dankjewel
เออ Gefeliciteerd.
Kusje. Goed zo.
Goed zo.
โอเค Dankjewel ฮะ
เออ
Van harte gefeliciteerd, hè. Nog vele jaren en gezondheid.
Ja, dankjewel ฮะ
เอออะไรกล่อง
Oh, niet te veel, hè? Klein cadeautje, een beetje zwaar.
ใหญ่หนักนะหนักนะโอ้
โอ้
หนักระวังนะระวังนะเดี๋ยวไปแกะข้างใน
Dankjewel นะคะ ขอบคุณมากนะคะ
เออ Graag gedaan ค่ะ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆค่ะนะคะพี่สอนก็เป็นเพื่อนกิฟค่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย
อย่าโอเค ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you. ก็มา ก็ ก็มาก็มาเข้ามา
ให้ป้าสอนแกะก่อนมีอะไรข้างในเนาะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออ เดี๋ยวแกะก่อนนะลูก เอ้
ของชอบของชอบ
ย ของชอบเลยรู้เลย
อันนี้เป็นเพื่อนกิฟค่ะ พี่พินค่ะ
พี่
พี่พินก็มาด้วยค่ะแล้วก็มี
พี่สาวสวยสาวสวยเดี๋ยวมาอีก
เอออะไรนะ
ผมพี่ยุ่งเปล่า พี่
โอ้ยสวยมากเลย
จักรยาน สวยมาก
ทรงสวยโอ้ยหนูผมเปียก
สวย สวยสวยสวย
ได้ผมมาอย่างดีค่ะฝนตกเลย มันเปียก
Ik heb het
แกะได้ไหม
อืมยังไม่ยากจังเลยอ่ะ
ติด โอ้ยของเยอะแยะนะ
โอ้
แยะเลย
ยดูดิ
มีอะไรมาก
อุ้ยนกเมีย
เออแกะโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
อันนี้คืออะไรโชว์หน่อยค่ะโชว์อันนี้นี่นะคะ
ตายละ
อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ นี่คือเครื่องสำอางของเรา <laughs> อันนี้คืออะไรคะช็อกโกแลตนั่นน่ะ <laughs> สำหรับ Paasdagen
บาสดาเกตโอ
อันนี้ต้องดื่ม อันนี้เป็นไวน์ร้อนนะพี่สอนต้องดื่มแบบไอ้
โอเคโอเคอ๋อครูวายอะ En deze ook.
ร้อนเป็นไวน์ร้อนนะคะ
Deze niet hè. Oh, deze mooi hè.
เพราะว่าพี่สอนนี่คือเป็นนักดื่มเลย
Ja, เป็นนักดื่มจ้ะนักดื่ม
พี่ จัดให้มีแต่เครื่องดื่มค่ะเนี่ย
Ja.
เครื่องดื่มนะคะแล้วก็ปีนี้เท่าไหร่เราไม่รู้อายุ
โอ้ dankjewel
ไม่บอก
บอกเหอะ60
60ค่ะ 60ค่ะพี่สอนกับแฮงก็ 60 Graag gedaan ค่ะ60ค่ะ
Dankjewel ฮะ ขอบคุณนะคะ
มีไวน์ค่ะ แล้วก็ดอกไม้60ยังแจ๋วยังแจ๋ว
60 ยัง แจ๋ว
อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะอันนี้ดื่มทุกวันได้เลย
Ja หายหมดเลย หายหมดหายหมด Ik heb deze ลูก
โอ้ยมีโน่นมีเค้กค่ะอู้เยอะแยะ
En deze ook. มีเค้ก En deze ook.
เล ย
Deze kan open.
โอ้มีตั้งหลายอย่างเลยค่ะนี่สามอย่างเลยไปเดียวเอาไหนไม่รู้เอา
เอาไหนลูก
นี่ค่ะ เค้กค่ะ ได้มาเป็นแบบนี้พี่เดียอยากได้เป็ดจ้ะ นี่เนเธอร์แลนด์เวลา เนเธอร์แลนด์เวลามีวันเกิดก็มีเค้กค่ะ Gebak ค่ะสำคัญมากอุ้ย เปื้อนแล้วค่ะ นี่ของกิฟก็มีนี่ค่ะร้านแห้งทำมาเองค่ะเนี่ย กับครอบครัวค่ะ ครอบครัวอยู่ตรงโน้นค่ะแล้วก็ กินเค้กไปก่อนค่ะบีเดียเต็มปากเลย นี่ค่ะใกล้จะถึง6 โมงแล้วแม่ครัวของเราค่ะ
เริ่มแล้วค่ะ
พี่อู้ทำอะไรคะ
อันนี้น้ำยาข้าวปุ้นค่ะ
น้ำยาขนมจีนค่ะนี่มีหลายเมนูมากเลยค่ะวันนี้
น้ำยา
มีหลายเมนู
แต่แสบบ่ค่ะ
แต่แซ่บมากเลยค่ะ น้ำยาป่าค่ะ
มาเด้อค่ะเด้อ
อุ้ย
บ้านคุณพี่
นี่ค่ะแกงหน่อไม้ส้มค่ะนี่ แกงหน่อไม้ส้มพี่อูก็ทำมาค่ะ ใส่ไก่แล้วพี่อู
ใช่
นี่ค่ะใส่ไก่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในค่ะ6 โมงแล้วเนี่ยค่ะ ครอบครัวของแฮงก็พากันมาด้วยค่ะมานั่ง นี่แหละค่ะก็มานั่งกัน รอทานข้าวพร้อมกันค่ะ6 โมงเย็นอันนี้คือแกงอะไรคะพี่สอน
อันนี้ออกไปก่อนดีไหม อันนี้พะแนงไก่เดี๋ยวให้
พะแนงไก่ค่ะ
แฟนกินได้ไหมเนี่ยโรเบิร์ตกินได้ไหม
ได้ อันนี้คืออะไรคะ
นี่แกงประกาศไง
แกงผักกาดค่ะ
แกงประกาศแกงประกาศจ้อน
ผักกาดจ้อนทำเองหรือเปล่า
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวพี่สอน
พี่สอนทำเองหรือเปล่าคะ
อันนี้พี่สอนทำเอง
โอ้แกงผักกาดจ้อนภาคเหนือเลยค่ะ นี่ก็เพื่อนคนไทยค่ะเนาะมารับประทานอาหารด้วยกันค่ะ วันเกิดของพี่เกสรกับแฮงค่ะ60 ปีค่ะ 60 ทั้งสองคนเลยค่ะ มาพร้อมกันค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะพากันทานข้าวค่ะเนาะก็นี่แหละค่ะกำลังเตรียมกับข้าวกันค่ะ
Dat is wel een klein stukje.
อันนี้คือ Varken rollade ค่ะ
Degene die het grote stukje wil,
อาหารของคน ดัตช์ค่ะนี่
allemaal bij.
พี่เกสรก็ทำให้ค่ะ ให้ครอบครัว
En dan nog een stukje bij doen.
ค่ะเนี่ยโรเบิร์ตกำลังตัดเลยจ้ะ
En daar nog een stukje bij doen.
แผนก ตัด แผนกหั่นค่ะแผนกหั่นเอานี่ออกก่อนประกอบใจเฉย
Ja.
แล้วก็ซอสสเต๊กเซายะ
Satésaus.
นี่ซอสสเต็กค่ะสเต๊กเซาค่ะนี่นะคะก็ จะพากันรับประทานนี่แหละค่ะครอบครัวกันเนาะค่ะคนตัดของเรากำลังหั่นค่ะ นี่โอ้
พี่ยาทำมาให้ค่ะ
พี่ยาทำมาให้เหรอคะโอ้มีอะไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะพี่ยา ก็มีลุงเปียแล้วก็มีขนมปัง
ปอเปี๊ยะเลย
ไส้หมูนะ
ไส้หมูเหรอคะโอ้โห
ก็น่าจะเป็นไส้หมู
ถาดเบลอเลยใหญ่มาก
ไส้ไก่ เพราะว่า หมูเหรอ
มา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 
มิซิมกันดาเอาปาก
เอาไปให้ family ก่อน
ฮาลับ
family ก่อน ไปตั้งตรงโน้นก่อนเลย
นี่ ตันเตอร์
เอาไปตั้งให้ครอบครัวก่อนค่ะเนาะน่าอร่อยมากเลยพี่สอน พี่ยาทำมาค่ะเพื่อนพี่สอนค่ะทำมาให้
พี่ยา ยังไม่มาเลย
พี่ยายังไม่มาเลยค่ะ
ฮะ
เก็บอันนั้นด้วย
นี่แหละค่ะคนไทยเราค่ะเรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะนี่
เก็บอันนี้ด้วยเออใช่เอองั้นแหละ เออเอาไปตั้งโต๊ะเลยทีเนี้ยพี่
มีแต่ของอร่อยค่ะถ้าไม่อร่อยเราไม่กิน
จัดหนักจัดหนัก
จัดหนักมากเลย
พี่ย่าเราเฮ็ดดีเนาะจังซี่เนาะ
เดี๋ยวเหล้ายังไม่มานะเหล้ายังอยู่นะฟังพี่ดีด้วยนะฟังพี่ดีด้วยนะ
นี่ค่ะแห้งมาแล้วค่ะข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัด
Heb je zelf gekookt?
Gemaakt door Keson.
เกสรมาร์คอบ ใหญ่
Ja, Keson gemaakt. En ik eet ook.
แฮงบอกว่าพี่สอนเป็นคนทำค่ะแล้วก็แฮงเป็นคนกินหมดค่ะเนี่ยโอ้
ผัดจะลงนี่ไหมเนี่ย
Ziet er lekker uit โถนี่ค่ะข้าวผัดร้อนๆเลยค่ะ
Ja, ja. ข้าวผัดไก่
ข้าวผัดไก่โอ้โห goed zo
ข้าวผัดลงไหนอ่ะหนู
โอ้นู่นแหละค่ะไปให้ครอบครัวก่อนค่ะให้ Family ก่อนเนาะ ให้นี่ก็เป็นญาติของแฮงค่ะครอบครัวของแฮงค่ะ โอ้โห เยอะแยะเลยปอเปี๊ยะค่ะนี่แหละค่ะเนาะก็เป็นบรรยากาศค่ะ คนดัตช์ก็ชอบค่ะอาหารไทยค่ะอาหารไทยก็อร่อยค่ะนี่ เยอะแยะ
Die saus.
สเตซอสค่ะ โรราเดอร์ข้าวผัด yummy yummy The Gloria in the Gloria in the Gloria Hoera Hippie pip Hoera Hippie pip Hoera 60 ปีค่ะขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
Dankjewel ค่ะ
โรเบิร์ตนะคะ
Heerlijk.
โอ้ นี่ค่ะของชอบเลยค่ะสเต็กค่ะข้าวผัด yummy yummy โน่นสวยขนมจีนใหญ่เลย นี่ค่ะ
Jawel, lekker hè?
อร่อย
Proberen.
ไหนมามาดูสิ นี่ ของชอบเลยแหละพี่ สวยขนมจีน
โอ้โห lekker meisje.
เฮียเลย ยกนิ้วไหมยกนิ้วให้ป้าสอนไหมโอ้ยกนิ้วด้วยค่ะ
Goed zo mij.
อันนี้ค่ะแผนกส้มตำจ้า ตำเสร็จเรียบร้อยค่ะน่าแซ่บมากเลย น้ำลายแตกเลยพี่อุ๊หอมหอมหอมปะ
แซ่บเวอร์ค่ะ
ส้มตำจ้ะพี่อูตำส้มตำอร่อยมาก
เนี่ย
ที่หนึ่งของเรียววาเดน ก็เพื่อนกันค่ะเนาะก็มีอะไรก็มากินด้วยกันจ้ะวันเกิดค่ะ
นี่ด้วยเบอร์บ้านเลยใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆกันค่ะ อะไรนี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ส้มอร่อยมาก
ใช่ไหม
ยังไม่กินเลยอร่อยมากนะ
พี่อู๋เหมือนกันเลยเนี่ย
En dan Henk is 94.
อีกสองคนจะยังไม่มา พี่ดีดี้กับพี่ยายังไม่มาเลย
Gezegd, ik zei, ik hoop dat een van de kinderen mij nog
นี่เลยค่ะอยู่บ้านใกล้ๆกันค่ะบางครั้งกิ๊บก็นี่แหละค่ะ
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานมาเดินมาจากเดินมากิน งานมันเกิดพี่สอนมาทุกปี
De papa wou dan krijgen.
ก็อยู่ในเมืองเรียววาเดนด้วยกันค่ะ
ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้ๆกันอยู่แถวบ้านอยู่ใกล้ๆค่ะ
ปีนี้เท่าไหร่แล้วคะ
60
ปีนี้เท่าไหร่แล้วคะ
60
Was dat ze dan nog even
โอ้ยคุณน่ะเมาแล้วคุณน่ะถอดเสื้อโชว์เลยค่ะถอดเสื้อโชว์เร็ว
ยังไม่ยังไม่
เมาแล้ว
60ยังดู
เป๊ะอยู่
เป๊ะอยู่นะคะ
เมาแล้วค่ะเมาแล้วดื่มมา
ยังยังแก้วเดียวเอง
แก้วเดียวกี่รอบไปแล้ว
รอบเดียว
รอบเดียว
แค่สตาร์ท
แค่เดียวยกหลายรอบแล้ว
อะไรนะ
En ik heb nog deze
ไปแล้วไปหาใหม่แล้ว
Kwartiertje bellen en dan komt er in één keer thuiszorg weer.
อะไร
Of nou om 1 uur bellen of
Wow!
อะไรนี่
Wow.
Red Label.
Whisky.
Yeah, whiskey.
Whisky.
สรักสรัก
Sap, sap.
ลุงปิยาอร่อยมากเลยค่ะพี่ยาทำเนาะลุงปิยาอร่อยแล้วก็เขาเรียกอะไรไม่รู้ดิ
ขนมปังหน้าหมูไง
ขนมปังหน้าหมูจะอร่อย
นี่เป็นหน้าไก่
แต่พี่ยายังไม่มา คนทำยังไม่มาแต่ว่ากินจะหมดแล้ว ว่ากันกินจะหมดแล้วพี่ยามาพอดีหมดแล้ว
หมดละแต่
ว้าใครเอามาให้เนี่ย
เออ
ใครเอามาให้
ซื้อเอง
ซื้อเอง โอ้ยกินไวน์กับเหล้า
ไม่พี่ไม่
ใส่กันมันจะเป็นยังไง
หนูไม่ได้หนูไม่ได้
มันจะไปทางเดียวกันหรือเปล่า
หนูไว
แล้วเดินกลับบ้านไม่ถูกหนู
นี่ไงนี่ไงสารถีเราไง
เดินกลับบ้านไม่ถูกนี่ค่ะของขวัญของพี่สอนจ้ะทั้งเบียร์ทั้งไวน์ค่ะ ดอกไม้ ค่ะ
Ja, oké, maar dan toch, hè. Ze proberen soms
เยอะแยะเลยค่ะ
er misbruik van te maken.
เมาแล้วค่ะเมาแล้ว
เมาแล้วเมาแล้ว
เจ้าของงานเมาแล้วค่ะนี่ค่ะ
เมาแล้ว
เพื่อนก็พากันนี่เลยค่ะเนาะก็3 ทุ่มแล้วเดี๋ยวเราก็จะพากันแยกย้ายกลับบ้านค่ะนี่ก็เพื่อนก็พากันมาเฉลิมฉลองค่ะ งานเกิดพี่สอนค่ะเนาะก็นี่แหละค่ะก็ชีวิตคนไทยในต่างแดนค่ะที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ เราก็พากันมานี่แหละค่ะวันเกิดก็พากันมาสังสรรค์กันใช่ไหมคะ
Nou, je dat zo zegt,
นานๆมาเจอกันทีค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะที่ก็ถ่ายคลิปนะคะให้ทุกคนชมนะคะที่ประเทศไทยค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Dat klopt niet, want ik